สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับบ้านสวนคุณกรณ์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะพามาดูวิธีการผสมเกสรของแคคตัสชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งผมคิดว่าคนที่ปลูกแคคตัสโดยทั่วไปเนี่ยต้องมีอยู่ในครอบครองอยู่แล้วเป็นพันธุ์พื้นฐานเลยนะครับ ก็คือพันธุ์ยิมโนครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าวิธีการผสมเกสรของเขาทำอย่างไรนะครับ ครับผมสำหรับวิธีการผสมเกสรยิมโนนะฮะมีดังนี้เลยครับตอนนี้ผมมียิมโนมาให้ดูนะฮะแต่ว่า ผมตัดดอกไปแล้ว เดี๋ยวขึ้นรูปให้ติ้ง <laughs> นะฮะดอกของยิมโนเป็นดอกที่สวยนะฮะเลี้ยงง่ายนะครับ ทนไม่ยืด นะครับ แล้วก็ยืดก็คือบางต้นเนี่ยเวลาแคคตัสที่เราเลี้ยงนะฮะถ้าเกิดว่าเขาได้แดดไม่เพียงพออย่างเงี้ยเขาจะยืดขึ้นมานะฮะมันก็จะเสียทรงไม่สวยแต่ยิมโนเนี่ยไม่เป็นนะฮะก็จะเป็นพันธุ์ที่ค่อนข้างทนเนาะ ทนต่อแบบ การเลี้ยงดูที่แบบทรหดนิดนึงนะฮะโดนแสง ได้นะครับ แล้วก็ แต่สามารถเน่าได้ไหมเน่าได้เหมือนกันนะฮะก็ต้องระวังนิดนึง เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะปลูกพวกแคคตัสเนี่ยอาจจะต้องหาวิธีการไม่ใช่หาวิธีการสิเราเรียกว่าเป็นการหาข้อมูลนะครับหาหนังสือหรือว่าดูข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตก็ได้ครับตามเพจหรือว่า search Google ก็ได้นะครับดูใน YouTube ก็ได้ครับดูของช่องเราก็ได้ที่ไหนก็ได้นะฮะเพื่อให้รู้ว่าแต่ละสายพันธุ์เนี่ยเขามีความ ต้องการที่ เป็นแบบไหนชอบน้ำชอบแดดประมาณไหนนะฮะของผมเนี่ยผมเลี้ยง แดด 100% เลยฮะแต่ว่าอยู่ในสแลน50นะฮะแล้วก็เนี่ยช่วงนี้เขาก็จะเขียวๆหน่อยสวยหน่อยเพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะของผมไม่ได้หลบฝนเลยนะฮะก็เลี้ยงเขาแบบ ให้อยู่เต็มที่เลยนะฮะ ก็วันนี้จะแนะนำในส่วนของการผสม พันธุ์นะฮะแคคตัสโดยวิธีการผสมเกสรนี่แหละเนาะเรามีคลิปตัวอื่นๆออกมาที่เกี่ยวกับการผสมเกสรของแคคตัสพันธุ์อื่นไปบ้างนะครับวันนี้ก็จะมาให้ดูกัน ตัวนี้เดี๋ยววันนี้ผมจะผสม ตัวนี้ให้ดูเนาะจริงๆต้องบอกก่อนว่าผมตัดดอกไปแล้วนะฮะ แต่ว่า อยากถ่ายให้ดูว่าทำยังไงนะฮะเพราะว่าทำค่อนข้างง่ายคล้ายๆกับตัวแอตโตไฟตัมเลยที่เราเคยทำคลิปออกไปก่อนหน้านี้นะฮะแต่ตัวนี้เนี่ยมัน อาจจะต้องตัดดอกออกนิดนึงนะฮะ ขึ้นรูปดอกนะครับปิ้ง ดอกของเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะสวยงามมีหลายสีแล้วแต่เลยว่าสีไหนนะฮะ เมื่อ ได้ดอกออกมาแล้วนะฮะ นี่ประมาณนี้ อันนี้คือสภาพที่ผมตัดแล้วนะฮะคือตัดดอกเขาออกเพื่อให้มันง่ายต่อการผสมเนื่องจากว่า ตัว เกสรตัวผู้ของเขาเนี่ย เนาะจะอยู่ตรงนี้เนี่ยนี่คือดอกของเขาปกติเขาจะอยู่อย่างนี้นะฮะ แล้วเกสรตัวเมียเนี่ยมันจะค่อนข้างอยู่ข้างใน มันจะถูกเกสรตัวผู้แล้วก็กลีบดอกเนี่ยมันค่อนข้างแบบจะปิดนิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ตัดดอกออกผสมได้ไหมได้เหมือนกันแต่ว่าอาจจะลำบากนิดนึงเพราะว่ามันอาจจะต้องแบบเปิดแงะเขี่ยกันนิดนึงเพราะนั้นเราก็ตัดออกมาเลยตัวนี้ไม่มีประโยชน์อยู่แล้วนะฮะหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าตอนที่เขาติดฝักแล้วตรงส่วนนี้เนี่ยมันก็จะหลุดหายไปอยู่แล้วนะครับ วิธีการนี่คือดอกของเขานะต้นนี้จะสีชมพูนะฮะส่วนต้นนี้จะเป็นยิมโนที่มีความด่างเหลืองๆแดงๆแบบนี้นะฮะ ถ้าสังเกตดูดอกเนาะ เนี่ยถ้าตรงไหนที่เขาเกิดตรงที่มันด่างเนี่ย ฝักของเขาดอกของเขามันก็จะด่างไปด้วยเช่นกันอย่างเช่นดอกนี้นะฮะ เห็นไหม ครึ่งหนึ่งเป็นสีแดงครึ่งหนึ่งเป็นสีเขียวเนาะ ดอกต้นนี้เป็นดอกสีขาวมนๆนะฮะ ยังเพิ่งออกดอกดอกแรกผมผสมไปแล้วดอกนี้นะฮะดอกอื่นๆเนี่ยผมก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันว่าถ้าเขาด่างแล้วเวลาบานออกมาจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงนะฮะ วิธีการผสมเราผสมข้ามดอกข้ามต้นกันนะฮะอย่างเช่นถ้าคุณมีดอกนี้เราก็ไปผสมกับเอาเกสรตัวผู้ของดอกนี้ไปใส่กับดอกนี้เกสรตัวเมียของดอกนี้นะฮะแล้วก็เอาแล้วแต่ว่าเราอยากจะผสมพันธุ์ไหนคือของผมเนี่ย ปลูกไม่ค่อยเยอะมันก็มีดอกที่บานอยู่ไม่กี่ต้นนะฮะตอนนี้มีที่บานพร้อมกันก็คือ2ต้นนี้เราก็เลยใช้ผสมกันนั่นเองนะ วิธีการเกสรตัวผู้ของเขานะฮะ เนี่ยเยอะมากเลยนะฮะ มี faucet ใช้ faucet นะฮะไม่มีก็แหนบก็ได้อะไรก็ได้ที่คุณถนัดนะฮะ มันจะเป็นละออง สีเหลืองๆนะฮะ เนี่ย ที่ติดอยู่รอบๆเนาะเราก็ใช้แหนบ หรือใช้ faucet หรือใช้อุปกรณ์อะไรก็ได้นะฮะคีบออกมา นิดหนึ่งนะ บางคนเขาก็ ที่ผมเห็นนะเขาดึงออกมาแล้วก็ เอาไปลูบๆนะแต่ของผมแบบเพื่อความเร้าใจนะฮะ อย่างนี้เลยฮะ แหวกเขาออกแล้วก็ใส่เข้าไปเลย ติดแน่นอน อ้าวร่วง อ้าวร่วงใส่ใหม่ไม่เป็นไรเรามีเยอะ แต่อันนี้คือผสมไปแล้วนะฮะ เมื่อวานอันนี้มาทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะฮะบางทีดอกตรงนี้เขายังไม่บานนะครับก็อาจจะต้องแบบช่วยเคลียร์เขาออกหน่อยแล้วก็ นี่เลย ใส่ลงไป ปึ๊บ บางคนก็จะใช้เป็น พู่กันนะครับ เขี่ยไปที่เกสร เห็นปะ เกสรเพียบเลยนะฮะ เนี่ยนี่คือเกสรตัวผู้นะฮะแล้วก็เอาไป ลูบๆแต่ไม่ต้องคลำนะฮะ ลูบๆหรือว่าจะเคาะใส่ก็ได้นะฮะ ผมก็เพิ่งจะเริ่มมาเลี้ยงแคคตัสจริงจังช่วงหลังๆนี้นะฮะ ยังไม่ใช่มือโปรเกี่ยวกับเรื่องของแคคตัสเท่าไหร่แต่ว่าเท่าที่ลองผสมดูนะฮะอันนี้ก็คือ3ต้นเด็ดๆของผมเลย ติดฝักทุกอันนะฮะแต่ว่าปริมาณเมล็ดหรือว่า ในส่วนของความแข็งแรงการอัตราการงอกอะไรต่างๆเนี่ยผมยังไม่ทราบนะเพราะว่ายังไม่เคยเพาะเมล็ดแต่ว่ายังไม่เคยมีเมล็ดของตัวเองอันนี้ก็ถือว่าเป็นแบบรุ่นแรกของผมนะฮะก็เดี๋ยวมาดูกันแต่ว่าสำหรับวิธีการที่แนะนำไปเนี้ยก็คือว่าโอเคเลยก็เท่าที่ลองดูทุกดอก ติดทุกดอกนะฮะสำหรับยิมโนเนี่ยเท่าที่อ่านมาศึกษามาเขาบอกว่าอายุประมาณเดือนหนึ่งเดี๋ยวมันจะเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีแดงๆนะฮะให้นึกถึงแก้วมังกรเข้าไว้ฮะ ลูกมันใหญ่ดีเนาะนึกภาพง่ายดีคล้ายๆกันเลยฮะ พอหลังจากที่เขาสุกแล้วเดี๋ยวเราก็ ไปเอาเมล็ดเขาออกเนาะ แล้วก็ นำไปเพาะต่อไปอันนี้ก็คือเอามาทำให้ดูกันนะฮะแล้วก็ให้ดูฝักในส่วนของ ตัวเนี่ย ค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะฮะ ต้นนี้เป็นต้นที่ผมรักมากเลยเพราะว่าเขาให้ดอกผมเยอะมากแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมเพิ่งเลี้ยงแล้วก็ยังมีตัวยิมโนไม่ค่อยเยอะก็จะมีแบบต้นเขาต้นเดียวที่แบบ ออกดอกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยแต่ว่าตอนนี้เพิ่งมีโอกาสที่จะได้ผสมเขานะฮะถ้าเราผสมเขาทั้งดอกโดยที่ไม่ตัดดอกออกได้ไหมนี่ฮะเป็นแบบนี้เลย แบบนี้คือดอกส่วนของกลีบดอกของเขามันก็จะเหี่ยวลงมานะฮะแล้วก็ตัวฝักของเขาก็จะเขียวถ้าไม่ติด เขาก็จะเหี่ยวแล้วก็หลุดไปคือยิมโนของผมที่เลี้ยงเนี่ยมันจะบานอยู่ประมาณ 3-4 วันนะฮะเขาก็จะบานๆหุบๆอย่างนี้แหละช่วงกลางวันที่มีแดดเขาก็จะบานพอหมดแสงนะฮะเขาก็จะเริ่มหุบลงทีนี้เนี่ย ประมาณ3วันเขาก็จะเริ่มจะเหี่ยวไปแต่ถ้าเราผสมเกสรแล้วมันติดเขาก็จะไปมีพัฒนาการอยู่ด้านในนี้นะฮะเป็นเมล็ดอยู่ด้านในนี้เต็มไปหมดเลยนะฮะแล้วก็ฝักเขาก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเขียว แล้วก็ไม่หลุดนะฮะดูฝักนี้ก็ได้นะฮะ สังเกตว่าช่วงแรกมันก็จะยังเป็นสีอ่อนๆอยู่อันนี้คือเพิ่งผมเพิ่งผสมเมื่อวานนี้นะฮะยังเป็นสีอ่อนๆอยู่ แล้วพอผสมติดแล้วนะฮะสีก็จะเริ่มเข้มขึ้นนะ แบบนี้ ตัวนี้ก็ไม่ได้ตัดดอกนะฮะก็จะเหลือเศษเนี่ย เศษดอกของเขา อยู่ เป็นแบบนี้นะฮะก็ทิ้งไว้อย่างนี้นะฮะประมาณ1เดือนนะครับเดี๋ยวเขาก็จะเริ่ม พัฒนาการเมล็ดอยู่ด้านในแล้วก็พอเมล็ดเขาสุกเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงเห็นว่าบางฝักก็จะแตกออกนะฮะแต่ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งว่าวิธีการเก็บเกี่ยวผลผลิตส่วนของเมล็ดของเขาทำยังไงแล้วก็เอาเมล็ดออกมายังไงนำไปเพาะต่อยังไงนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะยังไงฝาก Subscribe กันด้วยแล้วกันครับแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องน้องใหม่ของเราด้วยนะครับบ้านสวนคุณกรณ์เราก็ พยายามนำเสนอในส่วนของผลิตภัณฑ์ของเราต่างๆเนาะแล้วก็งานอดิเรกของผมด้วยก็คือผมชอบปลูกต้นไม้นะฮะก็จะเห็นว่าก็จะมีต้นไม้หลากหลายพันธุ์ที่ปลูกกันอยู่ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมติชมกันได้นะครับ ตัวไหนที่มีข้อสงสัยอะไรต่างๆถ้ามีคำตอบให้ก็จะมาตอบให้ในคลิปต่อไปหรือว่าถ้าเกิดว่า มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องนั้นๆก็อาจจะมาพูดคุยกันได้นะครับในข้อความข้างล่างนี้เลยฝากเพจบ้านสวนคุณกรณ์ด้วยนะครับมีในส่วนของผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ผลิตออกจากสวนของเรานะครับตอนนี้หลักๆเลยก็คือมีชาสมุนไพรนะครับอัญชัน แล้วก็มีชาในส่วนของ ชาเตรียบสอนนะครับ2ตัวออกมาแล้วยังไงฝากเข้าไปติดตามกันด้วยที่เพจบ้านสวนคุณกรณ์นะครับวันนี้ขอบคุณมากครับ อาจจะเขินๆหน่อยนะฮะช่วงนี้เพิ่งทำคลิปใหม่ๆติชมกันได้ครับไปแล้วครับวันนี้สวัสดีครับ